สบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวแทนอินดี้มื้อนี้พากินข้าวแลงพี่น้อง มี เมนูกะ แกงเห็ดขาวพี่น้องใส่ เห็ดหูหนูเห็ดหรือว่าเห็ดกระตุนบ้านเฮาใส่ผักหวานพร้อมแล้วก็มีสะอม มีลูกโดดพร้อมนี่นี่ลูกโดดนี่เอ็ดได้ มักคือหยังในกันน่ะเบิ่ง 7-8 หน่วยใส่แล้วก็มีข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องแกงใส่น้ำยะนางสุดยอดเลยจังซี่เลย สบายดีพี่น้องดีกว่า
สบายดีมาเด้อกินข้าวนำบ่าวแทนอินดี้นี่
<laughs> มีแขกรับเชิญคือเก่าเมียผู้ขายเองนะไปปะกินข้าวบ่เว้าหยังหลาย
<laughs>
กินบ่เอา
ดีค่ะ
แม่บวงเจ้าใช้จานนะไปใช้เลยจานนะ
นี่
ฮะเจ้าก็ตักใส่จานบวงเจ้า มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ นี่สิตักให้เบิ่ง ลูกโดดลูกโดด นี่พี่น้องเนี่ย ผักคะผักคะ
จับเอามือถึง
ผักหวานบ่แม่นมันหมุนหมดเลยบ่
โอ้ยน้อยเดียวเท่าแก่ลายนี่เขาขาย
ผักหวานมันแก่เนาะ
ก็คือไปเก็บเอง
มื้อนี้ บ่มีเรื่องมาเล่ามึงกินข้าวอย่างเดียวเลยยา ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวแทนนำเด้อพี่น้อง ทางช่อง YouTube บ่าวแทนอินดี้ฝากติดตามให้นะ ยังผู้ติดตามยังบ่หลายพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องและสนับสนุน <laughs> แต่ผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็ขอบใจหลายๆพี่น้อง ที่ให้กำลังใจกันตลอดมา บ่ว่าทางเพจ บ่ว่าทางเป็นทางช่อง YouTube ขอบใจหลายๆ
กินใช้มือแล้วนะ
จับเอาบ่วงเสือมา มือยุบเอา มือผัก ผักหวานขึ้นมาละ
แกงไข่มดแดงเนาะ
โอ้ยสิไปแหย่ในใส่ไข่มดแดงแถวนี้ เห็นแต่แม่มันพี่น้องไข่มันบ่มี แซ่บแซ่บ ใช้ลูกโดดเบิดมา นี่ลูกโดดพี่น้องลูกที่ซองเนี่ย จัดให้สำหรับผู้มักกินเผ็ด
หน่วยละคำนะ หน่วยละคำนะ
ซื้อแกงหน่อไม้ หาซื้อหน่อไม้สดใส่บ่มีพี่น้อง ก็เลยเอาแต่เห็ด อย่าเพิ่มเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากนะ เพลงใหม่บ่าวแทนแล้วสงกรานต์สิลง แต่งเรียบร้อยแล้วยังบ่ได้ไปอัด ดนตรีดนยังจัดใส่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าฟังหน่อยเด้อฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง ทางช่อง YouTube และทางเฟซ Facebook ช่อง YouTube ก็ชื่อแพนบ่าวแทนอินดี้เฟซกะบ่าวแทนอินดี้พิมพ์เข้าไปก็เห็นโลดในเฟซ เพลงใหม่แล้วสงกรานต์พี่น้องสิปล่อย แซ่บบ่
ครับ
คนลึกเนาะ
โอ้ยเหือออกหลายคนที่ตกก็บ่ตก
ฮ้อนพี่น้อง
อึดเอาอยู่
อาบน้ำแล้วเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเพิ่มกัน อาบน้ำแล้วเมื่อกี้เพื่อแตกเพื่อแต้ม เอาใส่ดูจัดคำใหญ่ๆพี่น้อง สดคำใหญ่ๆดู นี่เบิ่งเมียผู้ขาผู้ขี้อายกล้องพี่น้อง จะขี้อายมีทั้งกล้องตั้งไว้สิเนาะ <laughs> จัดไปมีเห็ดหูหนูกับเห็ดขาวใส่เลย เอามีไง เหือแต่จะแต้นเรากะ <laughs>
เผ็ดนะ
เผ็ดติเขาว่าบ่เผ็ดซื่อๆอยู่ป่ะ เพิ่นผู้นี้เรากินข้าวบ่หลายพี่น้องกินเล็กน้อยแล้วยังอิ่มเลยนะฮะเบิ่งเวลาหย่ำฮู้รส คือพวกห้วยคือข่อยนี่ ว่าแล้วพี่น้อง พลาดห้วย ไปยิ้มพยายาเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเนาะ แม่นไปลิ้นเพื่อนผู้สาวสิอายเว้ยบ่มีอายเด้ด้านใดไอโอ๊ตก็ยังบอก
เอามือแล้วได้พี่น้องเอ้ย
ขออภัยพี่น้อง มันแบบว่า มันเอาบ่วงสดยากไหมพี่น้องก้าน ผักนี่ฮะ มันต้องเอามือยุบ
ผักชะอม
ผักชะอมผักคะนี่แหละพี่น้อง
ขอโทษขออภัยนำแล้ว
เป็นก้าน อยู่ในห้องบ่มีเวลาถ่ายคลิปกลางเว็นพี่น้องครับ แล้วถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่กลางเว็นน่ะมันสิแจ้งกว่านี้
เฮ็ดงานตลอด
เฮ็ดงานตลอดพี่น้องเอ้ยมาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นบ่แม่นบ้านเฮามันแบบนี้แหละ
เฮ็ดคลิปกลางเว็นเฮ็ดบ่ได้
ถ้าเมื่ออยู่บ้าน สิหาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ติดตามกันไปด้นๆเด้อพี่น้อง
อิ่มแล้ว
อิ่มก็ย้าย แซ่บพี่น้อง
แต่ไข่มดแดงหน่อยนึงแบบเอาไปพุ่นชื่อเห็ดบดหน่อยเนาะ
มันจะคือแกง หน่อไม้เนาะ
แกงชื่อน้ำตาล หากินเห็ดนี่
แซ่บพี่น้อง
พอละอิ่มแล้ว
เออพอให้พี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง สิอิ่มคือกันแหละนี่กะ ใกล้สิอิ่มเลยพี่น้อง เอ้า อิ่มพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวแทนอินดี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้กินบ่เบิดหลายอีหลีมื้อนี้ เต็มหม้อเนาะแกงเนาะ เอ้าคลิปนี้เอาเท่านี้เลยเนาะพี่น้องเนาะได้คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีสบายดีบ่าวแทนอินดี้ <laughs>